ใช่ไหม
เช็คหน้าตัวเองก่อนนะไม่คิด
เช็คเช็คเช็คหน้าตัวเองก่อน
เอาแล้ว
ต้องมาลงไปเยอะๆเอาเอามารวมกันทุกคน
หนึ่งสองสามตอนนี้ขอทีมขอทีมนักข่าวบ้างค่ะ สวัสดี
พี่ก็จะจำหน้าไว้ว่า
ทำไมเงียบ จำไว้ค่ะ สวัสดีค่ะคิดถึงนะคิดถึง
อาจำหน้ากันไว้ คิดสบายใจ
สบายใจแล้วสบายใจแล้วทีมนักข่าว
พอหรือยังพี่เดินหน้าหน่อยค่ะ
ถือว่าจำลาน
เรามาดูมันจำ
พี่ก็บอกว่าขออัพก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวหาย
ก่อนแพ้เดี๋ยวหายใช่เป็นประจำ
เดี๋ยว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 
นี่เรื่องอะไร
ใจเย็นจ้า ขวาขวาพี่คริสหน่อยเริ่มไม่เริ่ม
เริ่มไม่เริ่มเริ่มไม่เริ่ม
ใครบุญเส้นเหรอ
เธอนั่นแหละ
เอ้าหนูเหรอ นานมากแล้วมาถามอะไรของหนูล่ะ
เอาก็ยังคลุมเครืออยู่ไงตอนนั้น
ปิดเทอมไปไงปิดเทอม
ปิดเทอมนี่เปิดเทอม
ยัง
ช่วงช่วงนั้นสัมภาษณ์ล่าสุดล่าสุดแล้วก็ปิดเทอมไปไง
พักโฆษณาไม่ใช่เหรอตอนนั้นที่พูด
เออ
อ่าอ่า
อ่ะ
อ่ะไปเลย
พร้อมยัง
พร้อมนะใช่ไหม
อ่ะเข้าการแต่งทอดสดต่อค่ะแล้วก็โฆษณาสรุปความสัมพันธ์คือยังไงคะ
ค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้คริสก็ยืนยันคำเดิมค่ะ เหมือนที่ตอบไปคราวที่แล้วค่ะ
พี่เขาไม่มีมาแบบง้อหรือแบบอยากจะขอสานสัมพันธ์กับ
ก็คุยกันค่ะ คุยกันปกติค่ะ คุยกันบ้างค่ะ
ระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี่ไม่ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยเหรอ
ก็จริงๆต่างคนต่างทำงานค่ะงานมันมันยุ่งอะค่ะ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น มันก็จะดำเนินของมันไปเองอะค่ะ จริงๆไม่ไม่คริสว่าเรื่องอะไรแบบนี้มันไม่ต้องไปเร่งไม่ต้องไปทำอะไรหรอกค่ะ ความรู้สึกก็คือความรู้สึก
เห็นพี่บอกว่ามีเจอกันบ้างอย่างเงี้ยความสนิทสนมมันเหมือนเดิมขึ้นไหมครับพี่
คริสว่าความหวังดีมีเท่าเดิมค่ะค่ะ
แต่
แต่เรื่องของความสัมพันธ์
ความความสัมพันธ์อย่างอื่นล่ะ
ก็ตอนนี้ก็เหมือนเดิมไงบอกว่าเบรกโฆษณาก็ตามนั้น ถามเรื่องคนอื่นดีกว่าของคริสนานแล้ว
หรือว่าเป็นเพราะ
กลัวว่าถ้าเบรกไปนานๆ มันจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มัน
มันห่างไปป่ะคะพี่คริส จริงๆสำหรับคริสนะคะคริสว่าไม่ไม่ใช่แค่ของคริสหรอก คือถ้าเกิดว่ามันมันสำคัญอะสำหรับชีวิตเราเดี๋ยววันหนึ่งมันก็กลับมาเหมือนเดิมเอง แต่ถ้าเกิดว่าผ่านเวลาไปแล้วไปเจออย่างอื่นที่สำคัญกว่า มันก็ดีต่อทั้งคู่ไม่ใช่หรอคะถูกไหม
อันนี้แสดงว่าตอนนี้ก็เปิดเปิดหัวใจเปิดกว้างสำหรับคนอื่น
คริสก็อยู่เฉยๆของคริสแบบนี้แหละ จะให้คริสทำอะไรคริสก็ทำงานคริสคนสาธารณะค่ะคริสอยู่ตรงไหนก็มีใครเห็นคริสก็ลง story ทุกวันทำอะไร
แต่ช่วงนี้หลายๆคนเหมือนก็เหมือนมองเห็นว่าพี่คริสแบบอยู่ค่อนข้างจะอยู่กับเพื่อนมากกว่าแบบว่าต้องการที่จะลืมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เราก็ต้องอยู่กับเพื่อนบ้าง เดือนตุลาทุกคนก็พักโฆษณากันหมดเห็นไหมล่ะเออ
เรียกว่าเบรกความรักไปเลยใช่ไหมครับ
จริงๆคริสก็ open นะคะ แต่ว่ามันก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติค่ะ ไม่อยากจะไปเร่งหรือไม่อยากจะบังคับ หรือไม่อยากจะอะไรทั้งนั้น คือ คือคริสว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะซึ่งมันบังคับอะไรใครบังคับเวลาบังคับแบบมีหมดเขตอะไรไม่ได้เลยอะ
อย่างคู่เรามีคุยกันไหมคะว่าถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่งต่างคนต่างไปเจอคนที่ดี อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคอะไร
จริงๆคริสว่าอันนั้นไม่ไม่ต้องพูดเป็นประโยคก็ได้ค่ะคือในในพฤติกรรมที่ที่เราตกลงกันมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
แล้วตัวพี่มีแบบอาการ hurt หรือว่าอย่างงี้บ้างไหมครับแบบ
จริงๆมันผ่านมาหลายเดือนมากแล้วค่ะแต่ว่าอาการ hurt อะไม่ว่าใครจะไม่เข้าใจกันในส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการเสียใจอยู่แล้วค่ะ
กับเพื่อนๆ
ทั้งคู่
กับเพื่อนๆแบบมีแบบเป็นกาวใจหรือแบบอยากให้เรากลับมาคุยกันไหมสำหรับคู่เรากับพี่เซนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็เยอะแยะค่ะแล้วก็มีแบบว่า แบบลองคุยกับคนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคริสก็เฉยๆไงคริสก็อยู่ของคริสแบบนี้แหละค่ะใครใครเข้าก็เข้าใครออกก็ออกคริสอยู่ตรงเนี้ยทุกคนก็เห็นเหมือนคริสก็ไม่ได้ไปไหน
แปลว่าคริสเองก็มีคนที่เข้ามาคุยในช่วงที่ผ่าน
ก็คริสก็เรื่อยๆค่ะเหมือนที่คริสบอกคริสก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ
อืม
แล้ววันนี้สถานะกับเขาที่เขาคืออะไร
เขาเขาคืออะไรใช้คำว่าอะไรได้
ตอนนี้เหรอคะใช้คำว่าอะไรดีอะ เบรกโฆษณา <laughs> ไม่รู้สิ
เรียกว่าใช้คำว่าเลิกได้ไหมคะโสดไหมคะ
เลิกใช้คำว่าเลิกได้เลยไหมฮะ
ถ้าตัวพี่คริสเองโสด
อืม
เออเออ
ไหมคะ
ตอนนี้เหรอคะถ้าถ้าถามว่าโสดไหมก็น่าจะโสดค่ะ
ก็คือไม่
เพราะว่า เพราะว่าอ่า
แค่นั้นนะ
เพราะว่าล่าสุดมันก็
พอแล้วไหม
เพราะว่าล่าสุดก็มีข่าวว่าทาง เขาก็มีคนใหม่เข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้ทราบข่าวบ้างไหมคะพี่คริส
ค่ะ จริงๆที่ที่คริสยืนอยู่อะค่ะคริสไม่ต้องแบบไปรู้เรื่องคนอื่นหรอกคือจริงๆไม่ไม่ไม่ต้องรู้เรื่องใครเลยมีแต่คนมาบอกมีแต่คนมาเล่าให้ฟังนู่นนี่นั่นแต่ถามว่า
อืม
สิ่งที่คริสต้องใส่ใจอะมันมีอะไรอีกเยอะมากเลยไง เออแล้วก็เรื่องความรู้สึกของคนอย่างที่คริสบอกอะค่ะมันไม่มีหมดเขตหรอกคือ ถ้าความรู้สึกมันหมดเองเมื่อไหร่ก็คือนั่นแหละคือหมดเขตนึกออกไหมค่ะ
แสดงว่าเรื่องมันก็ผ่านมาค่อนข้างหลายเดือน
หลายเดือนแล้วค่ะพี่ติหลายเดือน
แสดงว่าสภาพจิตใจเราค่อนข้างโอเค
โอ้ยไปเที่ยวอังกฤษสนุกมาก
กลับมาใช้ชีวิต
<laughs> ไปเที่ยวอังกฤษสนุกมาก
ก็ใช่เข้าใจแล้ว
สาวโสดเป็นยังไงบ้างเพราะดูสดใสดู happy ดู
สดใสมากเพราะอากาศดีมากค่ะช้อปปิ้งกินแบบกินแบบไม่เลือกเลยนะคือกลับมาเนี่ยคือคริสกลับมาก่อนก่อนมาทำงานเนี่ยกลับมาอาทิตย์หนึ่งก่อนบอกฉันจะทำไงดีฉันต้องแบบลดน้ำหนักแล้วฉันต้องแบบฟิตออกกำลังกายทุกวันกินมังสวิรัติไปเลยเจ็ดวันอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่ได้เป็นทริปพักใจอะไรอย่างงี้เนาะเวลาแบบคนไปเที่ยวคนเลิกอะไร
ค่ะ ของคริสนานแล้วค่ะของคริสเรื่องเรื่องมันนานนานมากแล้วแล้วก็ ตั้งแต่เรื่องเกิดคริสก็ทำงานมาโดยตลอดพวกพี่ก็เจอคริสตลอดเพียงแค่ว่าคริสไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องป่าวประกาศอะ
อย่างนี้พอความรักครั้งใหม่เข้ามามันทำให้เราเปลี่ยนมุมมองหรือว่าเราต้อง เลือกขึ้นเยอะไหมหรือว่า
ทุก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 ประสบการณ์อ่ะมันก็มันก็จะทำให้เราโตขึ้นทุกครั้งอะค่ะคือไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่คนปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันจะสอนเราตลอดเอาเป็นว่าแค่ขนาดตอนแบบ ใครที่มีแฟนอยู่อะ แค่ทะเลาะกันวันเนี้ยแล้วพรุ่งนี้คืนดีกันอะอีกสองวันทะเลาะเรื่องเดิมเราก็จำได้แล้วไงว่าอ๋อฉันต้องใช้อีกวิธีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันคุยว่ามันเป็นประสบการณ์ค่ะค่ะ
สเปคคนที่จะเข้ามาในชีวิตเปลี่ยนไปไหม
อะไรนะคะ
สเปคของคนที่จะเข้ามาชีวิตเปลี่ยนไปไหม
สเปคของคนที่เข้ามาในชีวิตจริงๆคริสชอบแบบไหนก็ชอบแบบนั้นแต่จริงๆว่า ไม่เคยมีสเปคที่แบบต้องแต่งตัวแบบนี้ต้องต้องหน้าตาแบบนี้อะไรเงี้ยคือไม่เคยเหมือนกันเลยสักคน <laughs> แค่จริงๆเป็นคนดีอะค่ะเออเราจะโดนดึงดูดจากคนที่เป็นคนดีซะส่วนมาก
เรื่องของฐานะ
แต่สังเกตของ ของคริสจะเป็นเทนตี
เออ
เหรอ
เออ
เออ maybe แล้วมันไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบฝรั่งอะ รู้สึกว่าแบบหน้าไม่เข้า
เพื่อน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 ดูแลยังไงบ้าง
เพื่อนๆเหรอคะโอ๊ยจริงๆเพื่อนทุกคนก็มีเรื่องเยอะมากเหมือนกันนะคะผัดกันดูแลค่ะ ผัดกันดูแลค่ะเรื่องเรื่องในกลุ่มนี้เวลานั่งประชุมกันทีคือ อืมอะเริ่มที่ใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครจะเริ่มพูดก่อน
ใครจะเริ่มพูดก่อนเรื่องมันเยอะมากคุยสามชั่วโมงก็ไม่จบ
มีเรื่องให้เรา
อ่ะช่วงนี้พูดเป็นหุ่นวุ้นมากวุ้นเป็นไงบ้าง
วุ้นเส้นเหรอคะวุ้นเส้นดีค่ะก็อยู่กับวุ้นเยอะมากค่ะก็ก็วุ้นเส้นเขาก็มีความสุขดีค่ะ
อืมแต่ค่ะ
ได้ทราบข่าวอดีตคุณของวุ้นเส้นไหมครับ
ก็ทราบทราบพร้อมๆกันเมื่อวานนี้ค่ะค่ะ
อ่าแล้วมีโอกาสคุยเรื่องนี้กับวุ้นกับวุ้นหรือยัง
อืมได้คุย
ก็คุยค่ะวุ้นเขาก็อย่างที่เขาบอกค่ะเขาก็ยินดียินดีจริงๆว่าแบบเออถ้าเกิดเขาเจอใครที่สามารถแบบแต่งงานแล้วเริ่มต้นใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ยินดีด้วย
อย่างนี้เราต้องดูแลเพื่อนเป็นพิเศษไหมคะในช่วงเวลาแบบนี้
เขายินดีแล้วเขาสบายมากเลยค่ะคือเขาคือถามว่า เขาเขาเขายินดีอ่ะเขายินดีแล้วเขาก็แบบเหมือนแบบไม่ใช่ไม่ใช่ว่าสบายใจนะแต่หมายความว่าคือเท่าที่คริสทราบคือเขาไม่ได้คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ถามว่าโอ้ยคนเคยแต่งงานกันอ่ะคริสเชื่อว่ามันก็ต้องมีอะไรที่แบบห่วงใยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสำหรับข่าวเนี้ยน่าจะเป็นข่าวดี
อืม
สำหรับพี่ชาคริตถูกต้องไหมวุ้นเส้นเขาก็ยินดีเออแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งมันเป็นข่าวที่โอ้ยพี่ชาคริตเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย คือคนเคยแต่งงานกันอย่างน้อยเขาก็ต้องเป็นห่วงอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาคริสว่า
ช่วงนี้เพื่อน
คริสทราบคริสทราบรายละเอียดเรื่องนี้ไหมเรื่องของพี่คริสว่า
ไม่ทราบพี่ๆช่วยเล่าให้หนูฟังหน่อย จริงๆอยากทราบ
งั้นถามเรื่อง
วันนี้เขาไม่ได้แถลงข่าวใช่ไหมล่ะ
ถามเรื่องบรรยากาศในกลุ่มเป็นยังไงบ้าง
แถลงปะ
เออ
กลับมาเป็นสภามาสมาคมแม่บ้านหรือยัง
บรรยากาศ เออ เลี้ยงลูกกันหมดทุกคนเลยค่ะคริสเลยต้องอยู่กับวุ้นกันแบบบ่อยมากค่ะเพราะว่าคนอื่นเนี่ยก็จะโฟกัสที่ลูกอย่างฮาโลวีนที่ผ่านมาอย่างเงี้ยคริสก็บอกว่าคุณนานาอะไรบีน่าคะเราต้องออกนะคะฮาโลวีนเราต้องแบบเราต้องแบบเราต้องซิ่งเราต้องวัยรุ่น
กลับมาเปรี้ยวเหมือนเดิมหรือว่าเฉียว
ไม่ใช่อะไรสามทุ่มเพื่อนฉันนอนนวดแล้วอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบพาพาลูกๆไปฮาโลวีนมาเขาก็คงเหนื่อยอะค่ะค่ะ
กับเจนนี่มีคุยได้คุยกันบ้างไหม
ยังค่ะยังค่ะ
โอเคนะ
โอเคค่ะพี่
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คิดถึงอะไม่ได้เจอตั้งนาน